สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ Chemdelivery ครับ EP นี้เป็น EP สุดท้ายสำหรับบทที่ 2 เรื่องน้ำนะครับ วันนี้จะพาทุกคนไปทำโจทย์ท้ายบทกันครับ โจทย์ที่เตรียมมาวันนี้เป็นยังไงบ้าง ไปดูกันเลยครับ โจทย์ข้อแรกบอกว่า เมื่อนำสารต่อไปนี้ไปละลายน้ำ จะเกิดการละลายแบบแตกตัว หรือไม่แตกตัว พร้อมระบุการนำไฟฟ้าของสารละลาย ก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าการละลายแบบแตกตัวหมายถึง การละลายนั้นเป็นการละลายแบบอิเล็กโทรไลต์นะครับ ซึ่งหมายถึงสารละลายนั้นจะมีสภาพเป็นไอออนบวกและไอออนลบอยู่ในสารละลาย มันสามารถเคลื่อนที่ไปมาอยู่ในสารละลายได้ จะทำให้สารละลายนั้นสามารถนำไฟฟ้าได้ ตรงกันข้ามกับสารละลายที่เป็นประเภท non electrolyte solutions หมายถึงสารนั้นสามารถละลายในน้ำได้ แต่การละลายนั้นไม่ได้แตกตัวกลายเป็นไอออนบวกหรือไอออนลบ ฉะนั้นแล้วการละลายในรูปแบบนี้จึงไม่มีไอออนบวกหรือไอออนลบอยู่ในสารละลาย จึงทำให้สารละลายนั้นไม่สามารถนำไฟฟ้านั่นเองครับ โจทย์ข้อนี้ครับมีสารอยู่ 2 ประเภทด้วยกัน เราจะมาแยกกันว่าสารต่อไปนี้เป็นประเภทแบบไหนบ้าง ไปเริ่มที่สารแรกกันเลยครับ สารแรกคือแก๊สคลอรีนครับ แก๊สคลอรีนครับเป็นสารโคเวเลนต์ การละลายในน้ำของสารเนี่ยครับเป็นการละลายได้ แต่เป็นการละลายประเภท non electrolyte ครับ เมื่อเป็นการละลายแบบ non electrolyte หรือเป็นการละลายแบบไม่แตกตัวกลายเป็นไอออน ดังนั้นแล้วสภาพการนำไฟฟ้าของสารละลาย เราจึงบอกได้ว่าสารนี้ไม่นำไฟฟ้าครับ สารที่ 2 คือโซเดียมซัลเฟตเป็นสารประกอบไอออนิกที่เกิดมาจากโซเดียมไอออนและกลุ่มของไอออนลบก็คือซัลเฟตไอออนนะครับ สารนี้นะครับสามารถละลายในน้ำแล้วสามารถแตกตัวกลายเป็นไอออนบวกและไอออนลบได้ ฉะนั้นแล้วรูปแบบของการละลายจึงเป็นการละลายแบบอิเล็กโทรไลต์ครับ หรือเป็นการละลายแบบแตกตัวได้เป็นไอออนนะครับ พูดถึงในเรื่องของการนำไฟฟ้าของสารละลาย จึงทำให้โซเดียมซัลเฟตนำไฟฟ้าได้ สารที่ 3 คือน้ำตาลซูโครส ทุกคนทราบอยู่แล้วดีว่าการเอาน้ำตาลผสมกับน้ำจะเกิดการละลายได้ แต่การละลายของน้ำตาลซูโครสครับเป็นการละลายที่ไม่ได้แตกตัวกลายเป็นไอออนบวกหรือไอออนลบครับ รูปแบบของการละลายตรงนี้เขาเรียกว่าเป็น non electrolyte ครับ หรือการละลายที่ไม่แตกตัวนั่นเองครับ ฉะนั้นแล้วการนำไฟฟ้าได้ของสารละลายนี้จึงไม่เกิดขึ้นนั่นเองแหละครับ เราไปดูที่สารถัดมาครับ สารที่ 4 ชื่อว่าแมกนีเซียมคลอไรด์ สารนี้เป็นสารประกอบไอออนิกครับ สารประกอบไอออนิกส่วนใหญ่จะละลายน้ำได้นะครับ ฉะนั้นแมกนีเซียมคลอไรด์ตัวนี้ละลายน้ำได้ แต่การละลายตัวนี้เป็นการละลายที่แตกตัวกลายเป็นไอออน เรานิยามประเภทของการละลายนี้ว่าเป็นการละลายแบบแตกตัวหรืออิเล็กโทรไลต์นะครับ เมื่อแมกนีเซียมคลอไรด์นี้สามารถละลายแบบแตกตัว จึงทำให้สารนี้นำไฟฟ้าได้นั่นเองแหละครับ เรามาดูที่สารที่ 4 กันบ้างครับ สารนี้มีชื่อว่าเมทิลคลอไรด์เป็นสารประกอบโคเวเลนต์ครับ สารนี้เมื่อนำไปละลายน้ำแล้วถามว่าละลายน้ำได้ไหมคำตอบคือละลายน้ำได้ แต่การละลายตรงนี้ไม่ได้เป็นการละลายแบบแตกตัวครับ ฉะนั้นแล้วเมื่อไม่ได้เป็นการละลายแบบแตกตัว ลักษณะของการละลายจึงเป็นแบบ non electrolyte การนำไฟฟ้าได้จึงไม่เกิดขึ้นนั่นเองนะครับ ตรงนี้ตอบว่าไม่นำไฟฟ้า และสารสุดท้ายคือโพรพานอล โพรพานอลเป็นแอลกอฮอล์ประเภทหนึ่งครับ เป็นสารประกอบโคเวเลนต์ สารประกอบโคเวเลนต์นี้ละลายในน้ำได้ แต่ไม่ได้เป็นการละลายแบบแตกตัว เรานิยามมันว่าเป็น non electrolyte solutions นะครับ เมื่อเป็น non electrolyte นะครับ เราจึงบอกว่าการนำไฟฟ้าของโพรพานอลนี้จึงไม่มีนั่นเองครับ จากที่เราทำแบบตัวอย่างมาทั้งหมด 6 ตัวอย่างเราจะพบว่าไอออนิกส่วนใหญ่เนี่ยจะละลายน้ำและแตกตัวกลายเป็นไอออนบวกหรือไอออนลบอยู่ในสารละลายได้ จัดเป็นประเภท electrolyte solutions นะครับ สารประเภทนี้จะสามารถนำไฟฟ้าได้ แต่อีกหนึ่งสารก็คือสารโคเวเลนต์ สารโคเวเลนต์นะครับเป็นการละลายแบบ non electrolyte จึงทำให้สารละลายนั้นไม่นำไฟฟ้า แต่จะจำอย่างนี้ไปก็ไม่ถูกต้องซะทีเดียว เพราะว่าสารไอออนิกบางตัวเมื่อเกิดขึ้นมาแล้ว เป็นการเกิดลักษณะของตะกอนเกิดขึ้นคำว่าตะกอนหมายถึงสารนั้นละลายในน้ำได้น้อยมากๆ เมื่อเป็นเช่นนั้นแล้ว จึงทำให้สารที่เกิดตะกอนนั้นไม่สามารถนำไฟฟ้าได้ครับ เพราะว่ามันไม่สามารถแตกตัวกลายเป็นไอออนบวกและไอออนลบได้ครับ ในขณะเดียวกันสารโคเวเลนต์ครับก็ไม่ได้หมายความว่าจะเป็นเฉพาะ non electrolyte อย่างเดียว ยังมีสารโคเวเลนต์อื่น ๆ ที่เป็นอิเล็กโทรไลต์ก็มี เช่น สารที่เป็นกรดไฮโดรคลอริก ไฮโดรไอโอดิก ซัลฟิวริก กรดแอซิติก เหล่านี้เป็นสารโคเวเลนต์ที่สามารถแตกตัวได้เมื่อมีน้ำเป็นตัวทำละลายนะครับ ฉะนั้นแล้วอย่าไปจำว่าสารประกอบไอออนิกเป็นสารประเภทอิเล็กโทรไลต์เท่านั้น มันยังมีสารบางกลุ่มที่เป็น non electrolyte เช่นสารที่จับกันแล้วตกตะกอน และสารโคเวเลนต์อย่าไปจำว่ามันเป็นสารประเภท non electrolyte เท่านั้น เพราะมันยังมีสารบางกลุ่มมันสามารถแตกตัวได้ จึงสามารถนำไฟฟ้าได้นั่นเองครับ โจทย์ข้อนี้บอกว่าเขียนสูตรโครงสร้างโดยใช้เส้น แสดงพันธะจากโครงสร้างของสารต่อไปนี้ครับ เราเรียนมาแล้วว่าพันธะโคเวเลนต์ครับ การเกิดพันธะมีอยู่ 3 รูปแบบด้วยกันครับ 1 คือพันธะเดี่ยวหรือ single bond พันธะเดี่ยวเกิดจากการใช้อิเล็กตรอนร่วมกัน 1 คู่ 2. Double bond หรือพันธะคู่ เกิดจากการใช้อิเล็กตรอนร่วมกัน 2 คู่ และ 3 คือพันธะ 3 หรือ triple bond เกิดจากการใช้อิเล็กตรอนร่วมกันถึง 3 คู่ ลักษณะของการเขียนแบบเส้นนะครับ เราสามารถแทนพันธะเดี่ยวด้วยเส้น 1 เส้น พันธะคู่แทนด้วยเส้น 2 เส้น และพันธะ 3 แทนด้วยเส้น 3 เส้นครับ ตัวอย่างโจทย์ข้อแรกข้อนี้ครับ อิเล็กตรอนสังเกตไหมครับ 1 คู่เกิดพันธะเดี่ยวแทนด้วยเส้น 1 เส้น คาร์บอนตัวที่ 1 กับตัวที่ 2 ครับ มีการใช้อิเล็กตรอนร่วมกันถึง 2 คู่ ฉะนั้นแล้วตัวนี้เรียกว่าเป็นพันธะคู่หรือ double bond แทนด้วยเส้น 2 เส้น ในขณะเดียวกันคาร์บอนตัวที่ 2 กับตัวที่ 3 ครับ มีการใช้อิเล็กตรอนร่วมกัน 1 คู่ แทนด้วยพันธะเดี่ยว และคาร์บอนตัวที่ 3 กับออกซิเจนครับ มีการใช้อิเล็กตรอนร่วมกัน 2 คู่ จึงแทนด้วยเส้น 2 เส้น ในขณะเดียวกันนะครับ ตัวคาร์บอนกับไฮโดรเจนครับ ทุกตัวเลยนะครับ ทุกตำแหน่งเลยทำพันธะโดยมีการใช้อิเล็กตรอนร่วมกัน 1 คู่ ทุกตำแหน่งที่เป็นคาร์บอนกับไฮโดรเจนเป็นพันธะเดี่ยวหมดเลย ฉะนั้นแล้วตัวอย่างข้อนี้ครับ เราสามารถเขียนเป็นสูตรแบบเส้นขึ้นมาได้แบบนี้ครับ ไม่ยากเลยสำหรับการเขียนแปลงจากสูตรลิวอิสแบบจุดให้กลายเป็นสูตรแบบเส้นแบบนี้นะครับ ยังไงฝากนักเรียนทุกคนไปลองทำตัวอย่างตัวที่ 2 ตรงนี้นะครับ ลอง pause คลิปวิดีโอแล้วลองฝึกเขียนนะครับ และตัวอย่างตัวที่ 3 ตรงนี้ครับ ไม่เกินความสามารถของนักเรียนแน่นอนครับ ไปดูโจทย์ข้อถัดไปกันดีกว่าครับ โจทย์ข้อนี้บอกว่า สีย้อมชนิดหนึ่งมีสูตรโครงสร้างที่ยังไม่สมบูรณ์ดังที่แสดงตรงนี้ครับ
สูตรโครงสร้างนี้จะสมบูรณ์ หากคาร์บอนกับไนโตรเจนสร้างพันธะโคเวเลนต์โดยใช้อิเล็กตรอนร่วมกัน 2 อิเล็กตรอน และไนโตรเจนกับไนโตรเจนสร้างพันธะโคเวเลนต์โดยใช้อิเล็กตรอนร่วมกัน 4 อิเล็กตรอน จงเติมเส้นพันธะในสูตรโครงสร้างของสีย้อมให้สมบูรณ์
ทุกคนต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนครับว่าการใช้อิเล็กตรอนร่วมกัน 2 อิเล็กตรอน ระหว่างคาร์บอนกับไนโตรเจน การใช้ร่วมกัน 2 อิเล็กตรอนหมายถึงมีการใช้อิเล็กตรอนร่วมกัน 1 คู่ครับ และระหว่างไนโตรเจนกับไนโตรเจน มีการใช้อิเล็กตรอนร่วมกัน 4 อิเล็กตรอน นั่นหมายถึงว่ามีการใช้อิเล็กตรอนร่วมกัน 2 คู่อิเล็กตรอน นั่นหมายความว่าตรงนี้ ระหว่างไนโตรเจนกับไนโตรเจนเกิดเป็นพันธะคู่ ระหว่างคาร์บอนกับไนโตรเจนเกิดเป็นพันธะเดี่ยว เราสามารถเขียนพันธะที่เกิดขึ้นด้วยเส้นดังนี้ครับ ไนโตรเจนกับไนโตรเจนเป็นพันธะคู่แทนด้วยเส้น 2 เส้น ส่วนคาร์บอนกับไนโตรเจนเป็นพันธะเดี่ยวแทนด้วยเส้น 1 เส้นครับ ฉะนั้นแล้วสีย้อมที่มีสูตรโครงสร้างที่สมบูรณ์นะครับ สามารถทำได้ดังที่ครูเดียวเขียนลงไปนี่เองครับ โจทย์ข้อนี้บอกว่าสารตั้งต้นที่ใช้ในการสังเคราะห์เส้นใยชนิดหนึ่ง มีสูตรโครงสร้างดังแสดง ธาตุที่อยู่ในโครงสร้างนี้ประกอบด้วยธาตุ3ชนิดได้แก่ไฮโดรเจน คาร์บอน และไนโตรเจนครับ ทั้ง 3 ชนิดนี้เกิดพันธะอยู่ 2 ชนิดด้วยกัน นั่นก็คือพันธะเดี่ยวและพันธะ3ครับ ข้อแรกถามว่าระบุชนิดพันธะโคเวเลนต์ระหว่างคาร์บอนกับไนโตรเจน และจำนวนคู่อิเล็กตรอนที่ใช้ร่วมกัน การระบุชนิดของพันธะเราสังเกตจากเส้นได้ง่ายดายเลยครับ 1 เส้นแทนพันธะเดี่ยว 2 เส้นแทนพันธะคู่ ซึ่งไม่ได้มีอยู่ในสูตรโครงสร้าง และ 3 เส้นแทนด้วยพันธะ3ครับ ฉะนั้นแล้วเขาให้ระบุจำนวนและระบุชนิดตอบได้เลยครับ 1. พันธะประเภทที่เป็น Single Bond กับ 2 ครับที่เป็น Triple Bond เรามานับกันครับนักเรียนครับ Single Bond ครับมีทั้งหมดอยู่ 1 2 3 4 5 6 และ 7 ครับ Single bond มีทั้งหมดอยู่ 7 พันธะ ส่วน triple bond ครับมีอยู่ตำแหน่งเดียวคือตำแหน่งระหว่างธาตุคาร์บอนกับไนโตรเจนคำตอบก็คือ triple bond หรือพันธะ 3 มีเพียงแค่ 1 พันธะเท่านั้นครับโจทย์ข้อถัดไปบอกว่าระบุจำนวนอิเล็กตรอนทั้งหมดที่ทุกอะตอมใช้ร่วมกันเพื่อสร้างพันธะโคเวเลนต์ครับ เราทราบดีอยู่แล้วว่าพันธะเดี่ยวเกิดการใช้อิเล็กตรอนร่วมกัน 2 อิเล็กตรอน พันธะ 3 ใช้อิเล็กตรอนร่วมกัน 6 อิเล็กตรอน ฉะนั้นแล้วครับเราทราบว่าพันธะเดี่ยวมี 7 พันธะ ถ้ามี 7 พันธะแสดงว่ามีการใช้อิเล็กตรอนร่วมกันถึง 14 อิเล็กตรอน และพันธะ 3 มีอยู่ 1 พันธะ ซึ่ง 1 พันธะ 3 ใช้อิเล็กตรอนร่วมกันในการสร้างพันธะถึง 6 อิเล็กตรอนครับ เมื่อเอามารวมกัน จำนวนอิเล็กตรอนทั้งหมดที่ร่วมกันสร้างพันธะโคเวเลนต์ขึ้นมารวมแล้วเป็น 20 อิเล็กตรอน โจทย์ถัดไปถามว่าระบุจำนวนเส้นพันธะที่ล้อมรอบคาร์บอน ไฮโดรเจน และไนโตรเจนตามลำดับ ย้อนมาดูที่สูตรโครงสร้างครับ ระบุจำนวนเส้น เราระบุที่คาร์บอนก่อนครับ คาร์บอน 1 ตัว เราตีเป็นคาร์บอนตัวแรกแล้วกันนะครับ คาร์บอนตัวแรกกับตัวที่ 2 ก็คล้ายๆกัน เรายึดที่คาร์บอนตัวแรก คาร์บอนตัวแรกเกิดพันธะรอบๆคาร์บอนเนี่ย4ตำแหน่งด้วยกัน ซึ่งแต่ละตำแหน่งเป็นพันธะเดี่ยวหมดเลย ฉะนั้นแล้วเราบอกได้ว่า พันธะที่อยู่ล้อมรอบคาร์บอนเป็นพันธะเดี่ยวทั้งหมด 4 เส้นครับ ในขณะเดียวกันไฮโดรเจนแต่ละตัวที่ทำพันธะกับตัวคาร์บอนเนี่ยครับจะมีเส้น 1 เส้นในการสร้างพันธะเดี่ยว และไนโตรเจนครับมีเส้นทั้งหมด 3 เส้นแทนด้วยพันธะ3นะครับ เราสามารถตอบได้ว่าคาร์บอน มีอยู่ 4 เส้น ไฮโดรเจน 1 เส้น และไนโตรเจนทั้งหมดอยู่ 3 เส้นนั่นเองครับ ไปดูโจทย์ข้อถัดไปกันครับ โจทย์ข้อนี้บอกว่า
มีถังแก๊ส2ถังซึ่งบรรจุแก๊สไนโตรเจนมอนอกไซด์และแก๊สไนโตรเจน แต่เนื่องจากฉลากเลือนหายไป เห็นเพียงตัวเลขแสดงจุดเดือดที่ปรากฏเป็นลบ196 องศาเซลเซียส และลบ152 องศาเซลเซียส โมเลกุลของไนโตรเจนมอนอกไซด์และแก๊สไนโตรเจน มีมวลและรูปร่างใกล้เคียงกัน จงระบุว่าแก๊สถังใดเป็นไนโตรเจนมอนอกไซด์และถังใดเป็นแก๊สไนโตรเจน เพราะเหตุใด
เรื่องนี้จะเกี่ยวข้องกับจุดเดือดและจุดหลอมเหลว จุดเดือดเนี่ยครับแสดงถึงว่าสารนั้นเนี่ยแปรเปลี่ยนจากสถานะของเหลวกลายไปเป็นแก๊สนะครับ การที่มันจะแปรเปลี่ยนจากสถานะของเหลวกลายเป็นแก๊สได้ มันจะต้องถูกทำลายแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลไป ซึ่งแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลสำหรับสาร2สารนี้ซึ่งเป็นสารโคเวเลนต์ด้วยกันทั้งคู่ครับ จะมีอยู่ 3 แรงยึดเหนี่ยวด้วยกัน 1 คือแรงลอนดอน แรงลอนดอนครับเป็นแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลสำหรับโมเลกุลที่ไม่มีขั้ว 2. แรงระหว่างขั้วครับ แรงระหว่างขั้วเป็นแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลโคเวเลนต์ที่ทั้ง2โมเลกุลมีขั้ว 3. แรงไฮโดรเจน หรือเราเรียกว่าพันธะไฮโดรเจน เพราะมันมีแรงดึงดูดที่แรงมาก พันธะไฮโดรเจนคือพันธะที่เกิดจากอะตอมของไฮโดรเจนอีก1โมเลกุล ไปทำพันธะกับธาตุฟลูออรีน ออกซิเจน แล้วก็ไนโตรเจน กับอีกโมเลกุลหนึ่ง อย่างนี้เกิดเป็น พันธะไฮโดรเจนเกิดขึ้น ฉะนั้นแล้วครับ เรามาดูที่ไนโตรเจนมอนอกไซด์ ไนโตรเจนมอนอกไซด์ตรงนี้ครับ เป็นสารโคเวเลนต์ที่เกิดจากธาตุ2ชนิด เมื่อใดก็ตามที่เป็นธาตุ2ชนิดนี้ครับ โมเลกุลของมันจะเป็นโมเลกุลที่มีขั้ว เมื่อเป็นโมเลกุลที่มีขั้วแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลนะครับ แรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลของสาร2สารนี้ เป็นแรงยึดเหนี่ยวที่มีขั้ว แรงยึดเหนี่ยวที่มีขั้วนี่ครับจะมีจุดเดือดหรือจุดหลอมเหลวที่สูงกว่าแรงยึดเหนี่ยวระหว่างสารที่ไม่มีขั้ว ซึ่งสารที่ไม่มีขั้วก็คือแก๊สไนโตรเจนครับ แก๊สไนโตรเจนเป็นแก๊สที่เกิดจากอะตอมของไนโตรเจน2อะตอม ซึ่งเป็นธาตุชนิดเดียวกัน ธาตุชนิดเดียวกันมาทำพันธะกัน จะทำให้โมเลกุลนั้นไม่มีขั้ว สารที่ไม่มีขั้วเนี่ยครับ จะมีแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลที่น้อยมาก เช่นแก๊สไนโตรเจนกับแก๊สไนโตรเจนครับ แรงยึดเหนี่ยวระหว่างสารที่ไม่มีขั้วเรานิยามมันว่าเป็นแรงลอนดอน แต่สำหรับสารที่มีขั้วระหว่างไนโตรเจนมอนอกไซด์กับไนโตรเจนมอนอกไซด์เป็นแรงไดโพลนะครับ ซึ่งแรงไดโพลเนี่ยครับจะมีแรงยึดเหนี่ยวที่มากกว่านะครับ จึงทำให้จุดเดือดหรือจุดหลอมเหลวสูงกว่าแรงลอนดอน ฉะนั้นแล้วเขาถามว่าจงระบุว่าถังใดเป็นไนโตรเจนมอนอกไซด์ถังใดเป็นแก๊สไนโตรเจน เรามาดูที่จุดเดือดครับ จุดเดือดลบ196 องศา และลบ152 องศา ลบ152 องศามีค่ามากกว่า ฉะนั้นแล้วถังของลบ152 องศาเซลเซียสครับ เป็นถังที่บรรจุไนโตรเจนมอนอกไซด์ ส่วนถังที่มีจุดเดือดอยู่ที่ลบ196 องศาเซลเซียส เป็นถังที่บรรจุแก๊สไนโตรเจนนั่นเองครับ โจทย์ข้อนี้ถามว่า ผงน้ำตาลเกลือแร่ซองหนึ่ง ซึ่งมีองค์ประกอบคือโซเดียมคลอไรด์โพแทสเซียมคลอไรด์และกลูโคส เมื่อละลายผงน้ำเกลือแร่นี้ในน้ำ จะมีสารที่อยู่ในรูปโมเลกุล และไอออนใดบ้างอยู่ในสารละลาย โจทย์ข้อนี้ต้องการจะเช็คความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของการละลายแล้วแตกตัวหรือไม่แตกตัว สารที่ละลายในน้ำแล้วแตกตัวเราเรียกว่า electrolyte solution สารที่ละลายในน้ำแล้วไม่แตกตัวเราเรียกมันว่า non electrolyte solution เราเรียนมาแล้วว่าสารที่ละลายน้ำแล้วแตกตัว ส่วนใหญ่จะเป็นสารประกอบไอออนิก ใช้คำว่าส่วนใหญ่ เพราะยังมีบางส่วนที่ละลายแล้วไม่แตกตัว เพราะเกิดตะกอนเกิดขึ้น และอีกหนึ่งสารนะครับก็คือสารโคเวเลนต์สารโคเวเลนต์ส่วนใหญ่จะเป็นสารประกอบที่ละลายแล้วไม่แตกตัวกลายเป็นไอออน แต่ยังมีส่วนน้อยที่ละลายแล้วแตกตัวกลายเป็นไอออน เช่น สารพวกกรด แต่โจทย์ข้อนี้ครับมีมาให้อยู่ 3 สารคือโซเดียมคลอไรด์โพแทสเซียมคลอไรด์และกลูโคส นักเรียนต้องแยกให้ออกว่าทั้ง 3 ชนิดนี้มันเกิดมาจากพันธะอะไร 1. โซเดียมคลอไรด์ครับเป็นพันธะไอออนิก 2. โพแทสเซียมคลอไรด์เป็นพันธะไอออนิก 2 สารนี้สามารถละลายในน้ำแล้วแตกตัวกลายเป็นไอออนได้ ฉะนั้นแล้วสารที่อยู่ในรูปไอออนมีสารใดบ้างนะครับ คำตอบก็คือมีโซเดียมไอออนครับ มีโพแทสเซียมไอออน แล้วก็มีคลอไรด์ไอออน เพราะละลายในน้ำแล้วแตกตัว ซึ่งเป็นสาร electrolyte solutions แต่สารที่ละลายในน้ำแล้วไม่ได้แตกตัวยังคงอยู่ในรูปของโมเลกุลอยู่เหมือนเดิม นั่นก็คือกลูโคสครับ ซึ่งกลูโคสสูตรโมเลกุลของมันก็คือ C6H12O6 นั่นเองครับ ไปดูโจทย์ข้อถัดไปกันครับ โจทย์ข้อนี้ถามว่ากำหนดให้สาร A และสาร B เป็นสารโคเวเลนต์ ซึ่งมีสมบัติดังตาราง สาร A และสาร B ล้วนแล้วแต่ละลายน้ำได้ สาร A เป็นกรด เปลี่ยนสีกระดาษลิตมัสจากสีน้ำเงินกลายเป็นสีแดง ส่วนสาร B ไม่เปลี่ยนสีเดาได้ว่ามันน่าจะมีความเป็นกลาง ส่วนสภาพการนำไฟฟ้าของสารละลาย สาร A นำไฟฟ้าได้ ส่วนสาร B ไม่นำไฟฟ้า แสดงว่าสาร A เป็นการละลายแบบอิเล็กโทรไลต์ สาร B เป็นการละลายแบบ non อิเล็กโทรไลต์ สาร A และสาร B ละลายน้ำแบบแตกตัวหรือไม่แตกตัว ตอบได้เลยครับ สาร A ละลายแล้วแตกตัว เพราะแตกตัวแล้วสามารถนำไฟฟ้าได้ สาร B เป็นการละลายแบบไม่แตกตัว เพราะว่าการละลายแบบนี้เรียกว่าเป็น non electrolyte ละลายไม่แตกตัวทำให้สภาพของการละลายนั้นเป็นการละลายที่ไม่นำไฟฟ้าครับ โจทย์ข้อนี้ถามนักเรียนว่า น้ำทะเลเป็นสารอิเล็กโทรไลต์ประกอบด้วยแก๊สออกซิเจน เกลือแกง ดีเกลือ กลูโคส ยูเรีย และมีเทน มีสารอยู่เยอะแยะมากมายอยู่ในน้ำทะเล สารใดทำให้น้ำทะเลเป็นสารละลายอิเล็กโทรไลต์ สารละลายอิเล็กโทรไลต์คือสารที่สามารถแตกตัวกลายเป็นไอออนได้ ซึ่งสารที่สามารถแตกตัวกลายเป็นไอออนได้ น่าจะเกิดมาจากสารประกอบไอออนิกครับ สารแรกตอบเลย ขออนุญาตวงกลมแล้วกันนะครับ สารที่เป็นสารอิเล็กโทรไลต์คือโซเดียมคลอไรด์ สารที่ 2 คือดีเกลือครับ แมกนีเซียมซัลเฟต ส่วนที่เหลือครับ ที่เหลือไม่ว่าจะเป็นออกซิเจน กลูโคส ยูเรีย หรือมีเทน เป็นสารโคเวเลนต์ เป็นการละลายที่ไม่แตกตัวจึงไม่นำไฟฟ้านะครับ แต่ตัวที่เป็นสารละลายอิเล็กโทรไลต์นะครับ ก็จะมีอยู่ 2 ตัวคือโซเดียมคลอไรด์กับแมกนีเซียมซัลเฟตนะครับ โจทย์ข้อนี้บอกว่าให้ระบุว่าสารละลายที่กำหนดให้เป็นสารละลายที่เป็นสารไอออนิกหรือเป็นสารโคเวเลนต์ และจงจัดว่าสารนั้นเป็นสารอิเล็กโทรไลต์หรือ non electrolyte โดยการติ๊กเครื่องหมายถูกลงไปในตารางครับ ตัวอย่างข้อแรกครับโพแทสเซียมไอโอไดด์เกิดมาจากโลหะกับอะโลหะ แสดงว่าสารนี้เป็นสารประกอบไอออนิก สารประกอบไอออนิกละลายน้ำได้ แล้วแตกตัวกลายเป็นไอออน จึงจัดเป็นสารอิเล็กโทรไลต์ครับ ข้อที่ 2 ครับ ข้อนี้เป็นสารโคเวเลนต์ครับ สารโคเวเลนต์แต่สารนี้ครับโคเวเลนต์เมื่อกี้บอกไปแล้วว่าโคเวเลนต์ส่วนใหญ่ไม่จำเป็นจะต้องเป็น non electrolyte เสมอไป เพราะสารนี้เป็นกรดครับ กรดนี้มีชื่อว่ากรดไฮโดรโบรมิก กรดสามารถแตกตัวในน้ำได้ กลายเป็นไอออนบวกและไอออนลบ ฉะนั้นแล้วกรดไฮโดรโบรมิกตรงนี้จัดเป็นสารละลายอิเล็กโทรไลต์นั่นเองครับ ข้อถัดไปครับโซเดียมออกไซด์เป็นสารประกอบไอออนิก เป็นสารอิเล็กโทรไลต์ ถัดไปแคลเซียมคลอไรด์เป็นสารไอออนิก ซึ่งเป็นสารอิเล็กโทรไลต์ ถัดไปกลูโคสเป็นสารโคเวเลนต์สำหรับกลูโคสเป็นการละลายแบบ non electrolyte เพราะละลายแล้วไม่ได้แตกตัวกลายเป็นไอออนครับ NH2 CO NH2 ตรงนี้นะครับล้วนแล้วแต่เป็นสารอะโลหะทั้งนั้นเลย ถ้าสารอะโลหะมารวมตัวกันแบบนี้จัดเลยว่าเป็นสารโคเวเลนต์ โคเวเลนต์ครับเป็นการละลายที่ไม่ได้แตกตัวจัดเป็น non electrolyte ไฮโดรเจนซัลไฟด์เป็นโคเวเลนต์ non electrolyte กรดซัลฟิวริกเป็นสารโคเวเลนต์ที่เป็นอิเล็กโทรไลต์กรดตัวนี้แตกตัวได้ ถัดไปกรดไนตริกครับเป็นสารโคเวเลนต์ที่เป็นสารละลายอิเล็กโทรไลต์ สุดท้ายครับกรดไฮโดรคลอริกเป็นโคเวเลนต์ที่เป็นสารละลายอิเล็กโทรไลต์ด้วยครับ ถัดไปครับไฮโดรโบรมิกตรงนี้ทำไปแล้วเป็นโคเวเลนต์ที่เป็นอิเล็กโทรไลต์โซเดียมไฮดรอกไซด์เป็นสารไอออนิกที่เกิดมาจากไอออนบวกและกลุ่มของไอออนลบ เป็นอิเล็กโทรไลต์โพแทสเซียมไฮดรอกไซด์ไอออนิกอิเล็กโทรไลต์แคลเซียมไฮดรอกไซด์ไอออนิกอิเล็กโทรไลต์กรดแอซิติกโคเวเลนต์อิเล็กโทรไลต์ครับจบแล้วครับสำหรับการทำแบบฝึกหัดท้ายบทบทที่ 2 เรื่องของน้ำครับ ฝากให้นักเรียนทุกคนทบทวนบทเรียนนะครับ แล้วก็ลองทำแบบฝึกหัดด้วยตัวเอง แล้วมาเช็คว่าตรงกับคำตอบที่คุณครูเฉลยไปหรือเปล่า หากมีคำถามนะครับ สามารถถามไปในกลุ่มไลน์ของห้อง หรือทักถามใต้คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในการสอนคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ